มาร่วมกันเปล่งเสียงสวดมนต์สรรเสริญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและอธิษฐานจิตขอให้เทวดานางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมทั้งทุกท่านทุกรูปทุกนามมาร่วมกันสวดมนต์สรรเสริญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับเรานะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยและมีความสุขค่ะ อระหังสมมาสัมพุทธโธภักะวาพุทธังภักะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภักะวตาธรรมโมธรรมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภักวะวาโตสาวกสังโคสังขังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาตระณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตตรโรปุริสัตรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาก้าโตภควตาธรรมโมสัน eh ทิร ah ิโกักาลิโกเอหิปัสสิโกอปนายิโก ปดจัตังเวทิตาโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีทิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยะทิทังจตาริ ปุริสยุคานิอัฏฐบุริสัปุคลาเอสาภคะวัโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินะโยอัญชลีการานิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกสาตติ